สวัสดีครับผมวันนี้พอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนลพาออกมาตกปลาช่อนเนาะครับเนาะก็จะเป็นไม้ของน้ำธรรมชาติคือเก่าครับผม สำหรับเหยื่อที่ใส่มื้อนี้เดี๋ยวมื้อนี้จะมาลองใส่ แรตเตอร์กระต่ายปลาสีเขียวนะครับเนาะ เดี๋ยวจังใดจะมีผลงานมากหน่อยแค่ไหนเดี๋ยวจังใดมาลองติดตามรับชมผลงานกันเนาะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่หมานครับผมไปครับ ติดตามรับชมครับ ครับ
อุ้ยครับผม
ปลางับครับผม งัดวัดบ่อยู่ครับผม เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับนะ ย่างเข้าหมายต่อนะครับเนาะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนข้างบ้างครับผม มาแล้ว มาแล้วครับผม ปลาช่อนแต้มแรกของเราวันนี้ สุดยอดครับ นะครับผม ครับผม ช่อนไซส์สวยๆเลยครับ สุดยอด ไซส์นี้น่าจะ 8-9 ขีด หรืออาจจะถึงโลครับผม สุดยอดครับผม เต็มปากเต็มคำนะครับผม เต็มคอ สุดยอด แรตเตอร์กระต่ายป่าสีเขียว สุดยอดครับ ครับผม ปลาช่อนตัวแรกของเราวันนี้นะครับผม แต้มแรกไซส์สวยๆ สุดยอดครับ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงกว่าแล้วนะครับนะ ดวงอาทิตย์ก็ตกดินแล้วครับผม แล้วก็จะตกอีกจักเบิดนะครับนะ ถ้าปลาบ่กัดแล้วก็จะเก็บของกลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวค่อยมารวมผลประกอบการนำกันนะครับ ว่ามื้อนี้สิได้จักโตครับผม เป็นตัวใหญ่แฮงครับผม ตัวตามตามตาม โอ้ย สายไหม สายเบ็ดพันครับผมอันนี้ โอ้ จุดจบ สายช็อกกระเตะ ลองตีเบิ่งตรงไหนนะครับ สิได้โตบ่ ปลามันบ่ค่อยสนใจเหยื่อเลยครับผม นึกว่ามันสิกัดตุ๊บตับตุ๊บตับ พยายามตียัดเข้าไปในใต้ท้องของปลาใหม่นะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่กัดครับผม เอา ติดซ้ำวะ ครับผม ปลาบ่กัดเนาะครับเนาะ ปลาบ่กัดเหยื่อครับผม แล้วก็จะไปเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับเนาะ ไว้มื้อหน้าจั่งสิมาซ้ำหมายนี้ให้เบิ่งครับผม ครับผม สำหรับสภาพไม้ก็เป็นป่ากล้วยคือเก่านะครับเนาะ กับบรรยากาศดีร่มรื่นครับผม นะครับ สำหรับผลประกอบการวันนี้ก็ได้ปลาช่อนมาตัวหนึ่งนะครับเนาะ ปลาช่อนหนึ่งตัว ก็ไซส์งามอยู่ครับผม ไซส์ประมาณเกือบโลครับผม เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่าจะได้หลายขนาดใดนะครับเนาะ ไปครับ ครับผม สำหรับปลาช่อนตัวที่ได้มานี้นะครับเนาะ ก็จะไซส์อ้วนอยู่ครับผม ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักลองเบิ่งนะครับเนาะ ว่าตัวนี้จะถึงโลบ่นะครับเนาะ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 8-9 ขีดครับผม น่าจะบ่ถึงโล เดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักเบิ่งนะครับเนาะ ครับผม นี่ครับ ดิน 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 โอเค ประมาณ 8-9 ขีดครับ คิดว่าน่าจะบ่หลายปานนั้น ครับ โอ้ โลหนึ่งพอดีครับผม นี่นะครับ ลองกรอบปลาตรงไหน ใส่อยู่ประมาณโลหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเอาหินออกกันนะครับนะ เป็นดินนะครับ ชุบ นี่ครับผม โลนิดๆ ครับผม 1.040 ครับผม สุดยอดครับ ครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องมานาลี ชาแนลนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนล จะได้เฮ็ดคลิปดีต่อๆ ไปครับผม สำหรับคันที่ใช้มื้อนี้ก็เป็นคันอัลฟาเทคเกิลเนาะครับเนาะ สายหวานครับผม เวท 76 ครับผม แล้วก็รอกที่ใช้มื้อนี้ก็เป็นไดว่าทาทูราเนาะครับเนาะ รอบ 8.1 ครับผม สำหรับเหยื่อที่ใช้มื้อนี้เป็นกระต่ายป่าสีเขียวครับผม เมื่อกี้นี่ตีขึ้นต้นไม้ครับผม กอยอยู่เทิงต้นไม้ เดี๋ยวมื้อใดว่างจั่งสิไปเอาคืนเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้มานาลี ชาแนลก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ